สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้มาหอดมาถึง ครูบาวัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามแนวทางของครูบาวัดป่า ได้ยินข่าวว่าเลข ครูบาเขามาหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมเขามาหลายงวดแล้ว แอดก็บ่ได้มาตามโดนแล้วหลายงวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายบ่ได้มาตาม ช่วงนี้เลขครูบาเขาทุกงวดว่าซั่น อันนี้คือบริเวณ วัดป่าของครูบาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนในบริเวณอันนี้ศาลาเพิ่นพันได้แล้วเนาะครับท่านผู้ชม ศาลาเพิ่นก็พันได้แล้ว อันนี้คือศาลา อันนั้นคือหลังเก่าเนาะครับท่านผู้ชมอันนั้นคือหลังเก่า เอาเฮาก็เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทาง ของครูบาวัดป่าน้ำกันครับผม ว่างวดที่แล้วเข้าตัวใด เอาพี่น้องมาเบิ่งหน้าพระประธานเนาะพี่น้องเนาะกับบ่รู้ว่า ไผมาเขียนไว้แอดย่างมาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ย่างมาเบิ่งหน้าพระประธาน ว่ามันเป็น37บ่พี่น้อง เลข37เนาะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ อันนี้ก็บ่รู้ว่าไผเขียนไว้ อยู่หน้าพระประธานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เต็มเต็ม
ครับ
ปะบ่ได้เด้อข่อยนะฟังเอาเด้อ
โอ้งวด 09ก็เข้าจ้ะครับ
โอ้ยเด้อเขาเบาเฒ่า หมด channel เข้า6 7 8 2งวดว่าหันก็50 05ว่าเอาคือมิดเด้อ
โอ้งวดมื้อนึงเข้า05บ่ครับ
แม่น
ว่าผมก็บ่ได้มาหลายงวดล่ะ งวดมื้อนึงเข้า05สิ
งวดอันมันออก72ตัวเก่าแล้วก็ให้73มันออก72ตัวเก่า
โอ้ โอ้ครับ
ไป แล้วเขาก็มาบอกว่าเรียกออกตัวเก่าเด้อ เขาว่า73บ่ว่า 72 มันไปสิ
บ่ว่า72สิครับมันบ่ออก72ตัวเก่านะครับเนาะ
งวด09แล้วก็ให้209 09เท่ซ้ำนั่นน่ะ งวดบางหันให้80กับ50
โอ้งวดมื้อนึงให้50กับ80ก็เข้า05เนาะ
เข้าศูนย์ฮะได้แดงก็มาก็กับเขายกเดือดสกาวก็ได้
โอ้
ให้ มันจังหวะมันเริ่มได้ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วเร่งเด้
โอ้ใกล้เข้าพรรษาแล้วก็เริ่มแล้ว
เมื่อกี้นี่ก็เดือนก็มาแล้วล่ะไปล่ะกับสายฟ้า
กระเดียนน่ะบอกผม เดือนสกาวว่าเลขเพิ่นเข้าคู่งวดคือบ่ไปว่าซั่น
งวดนั้นก็ บ่ได้ลงคลิป เพราะอันฝัน ว่าเลขที่ซื้อน่ะมันบ่เข้าเด้อเลขมันสิออกคันบ่ออก229ก็ออก872ว่าซั่นมันก็ออก872อีหลี มันบ่ได้ลง
ออก872โอ้ย
เดือนสกาวห้องตายกากๆตัว
อะ ห้องแล้วอันนี้ไปพ้อกันอยู่หั่นล่ะครับอยู่หนทางอยู่ถนน ก็เลยบอกก็เลยเข้ามาบ่ได้มาตามหลายงวดแล้ว
แล้ว เลขเข้า50เนาะมื้อเช้าเราก็มาเนาะ
ครับ
มา มันก็บ่ได้ก็เลยเอา7117มันก็ออกลาว
ครับไปออกลาก 71
บอกเอาตัวนั้นก็8008มันบอกไปก็มันก็ออกลาว80
ครับ รถไฟ รถไทบ้านบ่
ดอลลาร์บ่
บ่แม่นครับรถไทบ้าน
บ่แม่นดอลลาร์กับหมด มัด
อ้าว
<laughs>
นี่เคยหมด หมดมัด มาพอหมดมัดก็มา
งวดน่ะเพิ่นงวด50นั่น บ่อัน เรามาบ่พอเขาก็ไปงานศพ
โอ้บ่พอ
เดือนมาที่หลังก็เลยมาแต่ได้
มาพอพอดี
ก็ได้หา
โอ้ก็เลยได้ 50
ช่องเบาเท่ากับเขา นี่ข่อยบ่หลายตัวเนาะ
ครับ
เลขฝัน พอดีเดือนว่า ฝันได้ที่โอ้ฝันเสียงเลยล่ะฝันพร้อมเสียงพร้อม
คือบกระเตงกันมาอยู่
เอาไหนเอาพร้อมกันบ่
ครับทาก้อนสั่น
กันครับพระครูบา
เออเอา
ครับผมกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ ครับ มาตามแนวทางตองหวดเนาะ
ครับ
นะครับผม
จกเอาก่อนนะแม่นะกัน
โค้งสุดท้าย
บ่ได้มา
ครับผมบ่ได้มา
ค่ะบ่ได้มาแต่ว่าพอครูบาส่งไปบอกว่า งวดนี้มีศูนย์
ครับ
ค่ะแต่ว่าพอครูบาส่งลอตเตอรี่ไปเป็น90กับ80
แต่บัดนี้มันตัว มันบ่อยากบอกอันนั้นนะเพราะว่าส่งไปให้เบาเฒ่าก่อน
ครับ
ค่ะ
ส่งไลน์มาให้เบิ่งน่ะฝันใหม่แล้วได้50ก็อยู่ในช่องเพิ่นนั่นเด้
ครับ
ค่ะ
มันมีหลักฐานอยู่เนาะบ่ได้มาเว้าลอยๆ
ครับผม
บ่ได้เบิ่งช่องเฮาก็ไปเบิ่งช่องอื่นก็ได้เนาะเพราะว่าลางเทื่อก็มากก็ขาดเคลื่อนเวลาขาดเคลื่อนก็
มันขาด
ลางหม้องก็อาจจะบ่ได้เจอแต่ว่าทางทีมงานก็นำเสนอไป
กูบาก็เป็นคนของประชาชนเด้บ่ค่อยได้
ครับ
ค่ะ
บางเทื่อก็
บางเที่ยก็มาบ่พอบ่พบ
บางเทื่อก็เฮาก็บ่ฮู้มันบ่ม่วน
มารอบก่อนนี่โค้งสุดท้ายก็บ่ได้พ้อกันกับพระครูบา
บ่ได้พ้อ
โค้งสุดท้ายแล้วได้50นะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้พ้อกัน
มื้อนั้นทีมงานเฮามาอยู่แต่พระอาจารย์นี่ ไปกิจนิมนต์ครับผมติดกิจนิมนต์
แม่นติดกิจนิมนต์
ก็เลยบ่ได้พ้อกันครับ
เอาเข้าเรื่องเนาะอันฝันต่องวดนั่นเลขออกมาก็ต่องวดก็ฝัน ว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้เด็กน้อยผู้ชาย
ครับ
อายุโอ้ต้องเป็นตาหักขาวจนพูนอยู่
ครับ
แล้วเลขออกวันที่1วันที่2เดือนก็มา
ครับ
พอเรียกเขาเพิ่นเอาเงินมาถวาย เอาปัจจัยมาถวายกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูน่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลย มันก็บ่ฝันเนาะมันก็ฝันส่ำนั้นก็ได้ตีให้ 71 17มันบ่ออกลาวล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
บัดนี้มันบ่คมเฮาเอาไปก่อนบัดนี้มันมาฝันใหม่ได้บัดนี้ ลาง
ครับ
แต่เขาบ่ได้ว่าลางเด้
ครับ
คือสรุปเอาเองฝันว่ามีเด็กน้อยงูไปกัดเด็กน้อยอยู่เทิงเถียงหน้าสูงๆให้ แม่กับลูกก็เลยขึ้นไป ว่าสิไปซอยเขาเจ้า
ครับ
มันลงตารางแล้วอาจารย์มันลอยลงไปตารางแล้ว เด็กน้อยนั้นไห้อยู่เทิงเถียงพุ่นแม่น่ะกอดลูกอยู่
ครับ
เห็นแต่งูกัด
ครับ
ครูบาก็เลยพาลงไปเบิ่งงูตัว ไปพ้องูเหลือมตัวห้าวขาเนี่ยตัวซ้ำนี่ล่ะเนี่ย
อืมครับ
ซ้ำเสาล่ะ
ครับ
กำลังกินคนอยู่บัด กินคนกับซ้ำเจ้าล่ะกินผู้ชาย
ครับ
กินลงไปท้องอ่ะเด้
ครับผม
แม่นกินลงไปท้องล่ะบัดนี้อันกินมันท้องไง แมงวันน่ะตอมปากมันยางเมือกมันออกน้ำ มันติดน้ำเสื้อผ้า
ครับ
มันอื่นลืดๆลงไปท้องมันเลยไปดันลูกมันออก
ครับ
บ่ออกเป็นไข่ได้ออกเป็นโต
ครับผม
ออกมาสองโต ลูกน่ะออกมาสองโตก็ลอยลอยเฮี้ยงข้างแม่อยู่หั่นน่ะบ่ไปไสเด้
ครับ
งูเหลือมอะ
ครับผม
ปกติงูมันออกเป็นไข่ได้เนาะมันออกเป็นโต
ก็เป็นไข้นะครับ
ออกเป็นไข่ครับ
ข้อยก็เลย ตื่นขึ้นมาข้อยก็เลยโอ้ ข้อยก็ตี 37กับ57
ครับ 37กับ57
37กับงูนี่ฝันยามใดน่ะบ่ต้องห่วงดอกกับงูนี่มันต้องเป็น7อยู่แล้ว
ครับ เพราะว่างูก็สามตัว นะครับผม
ตีบ่ต้องไปอ้อมโลกเฮาตีจังซั่นเลย ก็เน้นล่างนั่นล่ะเพราะว่ามันลอยลงตาราง
ครับ
ก็กันบนแล้วแต่สิอันนั้นแต่ว่าไปเน้นล่างพุ่นล่ะ แล้วบัดนี้ครูบาก็ มาเสี่ยงเบิ่ง เสี่ยง73กับ57นี่น่ะ ฝันมาได้ไปซักอนิจจาคนตายเขาเอาเงินครับ
ครับ
ซักเอาล่ะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่เหลือแล้ว ว่ามันเข้าน่ะ
ตัวนี้แหล้วเนาะครับ มาฟันย่ำอีก
แต่บนนี่อาจจะมี1 1นี่มีแต่อยู่เทิงๆพุ่นน่ะ
ครับ
บ่ฮู้ดอกว่าความรู้สึกกับมันกอมกับฝันที่แรกนะมันเห็นเด็กน้อยเอาเขาเด็กน้อยมาให้ก็เลยตีเขา71 17 เด็กน้อยผู้ชาย
ครับผม 71 7ก็มีมา
อัน แต่พุ่นว่าแต่ลงคลิปอันเบาเฒ่ากับ
แต่ตองวดเนาะครับเนาะ
ก็เลยตีสั้นๆนี่น่ะเพราะว่าฝันเห็นงูยามใดเนาะนั่นล่ะ
ครับผมแมน
แม่น7
พอครูบาฝันเห็นงูยามใดมาเจ็ดโหลด
7โลด
ทุกครั้งเลยเด้
ทุกครั้งแล้วงู
นะครับตามที่มา
ครับ
งวดนั้นที่ว่าเห็นงูเหลือม
ความคำนวณ
ก็ออก72 ครับงวด
แมน
ก็ยังเว้าอยู่เนี่ยว่ามัน
งูจงอางเนาะครับงวดนั้นงูจงอาง
งูจงอาง
ที่จงอ่างไงน่ะ
ครับผม งวดนั้นก็มา 72
ที่ ดึกก้อนหินใส่ลบ ก็มีรอบนั้น
เฮา
มันก็มา72
ครับ
มา72งวดนั้น ออก272เนาะ
มันสิ้นเฮามันเป็นจังซี่แล้วบัดนี้เรื่องจริงเนี่ยงูกับเขากุดข่อยงูทำท่านน้อยตัวทับปตีนนี่แหละ
เอา
ป้องเหลืองป้องขาว ป้องดำเรียกไม่ข่อยก็เคลียร์ออก
ครับ
อันนี้ความจริงแม่นบ่ครับ
แม่ความจริงเลย
ครับ
อืม
เฮ้ยก็เลยคิดน้ำงูบ่พองูเขากุดปั๊บตกแรงกับฝันเห็นงูกินคนนั่นล่ะ
ครับ
อืมครับ
โอ้โหทำท่านติ
แน่น
ฝันปุ๊บ พ้อปั๊บ <chuckles> ครับผม
เอาปั๊บ แล้วก็เสี่ยงแล้ว
ครับ
เป็นหยังอันที่เว้าย้อนหลังเนาะอันที่ว่าเป็นหยังจะว่าได้50ที่อันกูบ่าไปซื้อลอตเตอรี่ไปงานศพนั่นล่ะไปซื้อลอตเตอรี่มาน่ะ280ก็เลยเสี่ยงเบิ่ง เขาเลยเอาเงินมาอาจารย์เลขอาจารย์เข้าแล้วเด้อ เข้าแล้วว่าซั่นเอาเงินมาถวาย 20,000 เข้าตัวใดนั่นตัวนั้นว่าซั่น
ครับ
มันเพิ่น 50เขียนที่เลข50เข้าตัวนั้นจ้าว่าซั่น
ครับ
ครับ
มันเพราะว่าถือแล้วเข้าแล้วเลข
ครับ
เอาเสียง280มันเพราะว่าเข้าแล้ว
พระจ่าพระครูบาส่งเลขให้นะครับส่งให้ทางไลน์ทางหมด
ถือแล้ว
channel นะครับว่ามีศูนย์นะครับในโค้งสุดท้าย
แต่ข้อยทำบ่บอกเพราะว่าเขาบ่
ครับ คุ้มโทรหาพระครูบาเมื่อนั้นสงสัยว่าเพิ่นไป
เพราะว่ามันบ่มีเน็ตเด้
งานขาวดำนะครับเมื่อนั้น
แม่น มันก็โทรหาพระครูบา
ครับผม
เด้
พากันมาฮอดกุฏิ
โทรหาบ่าวเฒ่า นี่ ได้ตัวใหม่ได้ 50เดี๋ยวเบิ่งเอาเบิ่งแล้ววันที่เบิ่งเดี๋ยวไปหาว่าอันนั้น
ครับผม นี่ครับมื้อวันที่ 28
บัดสิว่าแล้วแล้วเขียนเอาติครับ
เพราะว่ามีหลักฐานลงคลิปบ่าวเฒ่าอยู่เนาะ
ครับ FC ท่านใด ได้รับชมแล้วนะครับทางช่อง
นี่นะคะ
บ่าวเฒ่า
งวดบางหันน่ะนะ
วันที่
ครับผมงวดที่ผ่านมา
28นะคะฝันได้50นะคะ
นะครับ
ว่ามันเปลี่ยนตัว ข้อยพอพิมพ์ไปผิดส่งมาให้
ครับ
อันได้ตัวใหม่พอได้ใจใหม่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยก็ซ่าบ่เลย
ครับผม
ค่ะ
ไอ้ตัวใหม่ก็เลยบ่บอกเป็นตัวก็เลยบอกว่าเน้นศูนย์นั่นล่ะ
พอเบิ่งอยู่บ่ พอเบิ่ง นี่นะครับผม
ก็ไปอันนั้นเพิ่นยุ่น
ส่งไลน์ไปให้ มื้อวันที่ 28
อาจจะมีหนึ่งกับสิหนึ่งกับสิอยู่เทิงมั้งเพราะเด็กน้อยมันอยู่เทิงไหม
ครับ
ค่ะ
งูมันลอยลงล่างเอาสิลบเอาซื่อๆแล้วแต่มันก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าฟันไปเลยข่อยเสี่ยงแล้วมันเข้าเลขคือ
ครับ
โอ้37
37กับ57
37 กับ57
37 57
ครับ
ตัว71เลยครับตัว71เลย
ตัว71นั่น
บ่มั่นใจบ่ครับ
เดือนว่ามันออกเล่าล่ะอาจารย์ว่าซั่น
โอ้ย
ลงอีกอยู่บ่ว่าซั่นบ่แล้วว่า
มันคนละประเทศครับ
แต่มันลงที่คลิปเข้าไปแล้วล่ะว่า
แต่มื้อนั้นก็ออกน้อย22มาออกลาว22อีก
ครับ
37 57
ครับ
71
อันนั้นตองวดน่ะ7117น่ะมันฝันว่าเขาปกติเจ้าของเป็น7เด็กน้อยเป็น1
ครับ
เบื้องหลังพี่น้อง เบื้องหลังในการถ่ายทำ เรามาเบิ่งตัวเลขทีนี้
เอานะครับผมตัวเลขกะ3757เท่านี้
62
เอาพี่น้องเคยแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแนวทางของครูบาวัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แก่ เรียน ก็จะว่าผม เขาบอกว่าอาจารย์เขามันมีเลขอาจารย์
งวดที่แล้วก็เข้า 05 พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
แล้วมันเข้าที่ศูนย์มันก็เป็นเขา 30
ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่องๆเฮงสุขผู้สุขคน
6
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ
6 2 เหรียญ 62เนาะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม